เราดูให้ดูเราปฏิบัติดูแล้วก็จะรู้เองว่าการเทศน์หลวงปู่นี้เทศเพื่ออะไรเทศเพื่อจะให้พวกเราปฏิบัติเพื่อเอาสติเป็นหลัก ที่เรียกว่าสัมมาสติ เห็นไหมพระพุทธเจ้าทรงบัญญัตินี่ถูกต้องตามหลักคำสอน อย่างอื่นไม่จำเป็น แต่สติยิ่งมากยิ่งดี ดูเข้าใจไหมนี่แหละคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าสติมากนี่ ยิ่งดีปฏิบัติธรรมไปไม่หลงกับสิ่งที่รู้เห็น ดังที่หลวงปู่พูดให้ฟังอย่างนี้ สัตว์ในสามแดนโลกธาตุ ถ้าขาดสติ มันก็เป็นลักษณะการหลง มนุษย์ก็เช่นเดียวกันเทวดาก็เช่นเดียวกันพรหมก็เช่นเดียวกัน เนี่ย สิ่งไหนที่มันจากคาโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ การ มักกิเลสการมักตัณหา ที่มันเต็มในหัวจิตหัวใจของสัตว์โลกอย่างนี้ จะทำยังไงจึงจะออกได้ ถ้าจะออกได้ก็ต้องเอาสติเป็นหลัก เอาสติอย่างเดียวไปฆ่าไปทำลายมัน ถ้าขาดสติได้เรื่องนะลูกนะปฏิบัติธรรมไม่ถึงไหนหรอก นั่นจะเดินจงกรมนั่งภาวนากี่ชั่วโมงก็ตามเดินกี่ชั่วโมงก็ตาม นั่งภาวนากี่ชั่วโมงก็ตามทำอะไรอยู่ก็ตาม คือเพื่อต้องการสิ่งเดียวก็คือสติ เวลาที่ เราได้ไปคุยกับพ่อแม่ครูอาจารย์รูปหนึ่ง ผมนี่สติมากนะ แปลกๆยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำนอนก็รู้ จะหลับก็รู้ จะฝันก็รู้จะตื่นก็รู้ เห็นไหมท่านก็เคยผ่านมาก่อนที่พระรูปนั้นน่ะเฮ้ยเป็นนานหรือยังเห็นไหมท่านขึ้นเลยนะเป็นนานหรือยัง ผมเป็นนานแล้วครับ ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับไม่ได้นอนเลย แต่เหมือนกับอิ่มอยู่ตลอด ลองคิดดูนะลูก เฮ้ยมึงเป็นมากมึงเป็นมากมึงเป็นนานหรือยังใหญ่แล้ว นี่ ที่พ่อเคยพูดให้ฟังนั่นแหละ รู้ไหมว่าธรรมชั้นนี้ระดับไหน ธรรมชั้นนี้จะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ท่านว่าเห็นไหมลองคิดดูที่ธรรมชั้นนี้จะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ เนี่ยเจอคนทำไมนะว่าไปเกิด ยุ่งเหยิงวุ่นวายเพราะขาดสติ ถ้ามีสติแล้วเกิดความเบื่อหน่ายมันจะเกิดทำไม มันก็ตัดสินปัญหาได้ที่ท่านก็พูดถูกนี่ใช่ไหมล่ะธรรมชั้นนี้จะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้นั่นเห็นไหมล่ะ เราก็ไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อนเราได้ยินจากปากท่านนั่นแหละเป็นครั้งแรกเลย แต่นี้ท่านไปจำพรรษาท่านจะไม่เสียนะท่านไปจำพรรษาอยู่ที่เมืองนอกนะ ธรรมอาจารย์รูปนี้ แล้วเรายังเคารพท่านจนถึงปัจจุบันเลยพูดให้ฟังนี่คือการปฏิบัติธรรม เรามหัศจรรย์ทีนี้พูดให้ลูกฟังนี่เรามหัศจรรย์สติไง มหัศจรรย์สติที่สุดเลย สติเท่านั้น ทำให้เราไม่หลงโลกหลงทาง ทำให้เราสามารถเดินทางเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้อย่างสบายหายห่วง ไม่มีคำว่าช้า รวดเร็วที่สุดเพราะสติเป็นเครื่องนำทาง ถ้าใครเชื่อพระพุทธเจ้าผู้นั้นก็ได้ดี เห็นพระพุทธเจ้าตรัสดังที่พูดให้ฟังเมื่อกี้ อย่างอื่นไม่จำเป็นสติยิ่งมากยิ่งดีแล้วก็เอาคำนี้ สติยิ่งมากยิ่งดีทำยังไงจึงจะมีสติ อะไรสติของสัตว์เดรัจฉานของพวกไอ้พญาราชสีห์ล่ะ ทำไมมันจึงไม่สามารถตรัสรู้ได้เพราะมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันมีแค่สติแต่มันไม่มีปัญญา มันมีแค่สติ ถึง 90% นู่นสติพวกนี้ มนุษย์มีสติเพียง 10% เอาลองคิดดูนะมนุษย์มีสติเพียง 10% พูดเป็นสมมติให้ทราบนะ แค่นี้แหละสติของมนุษย์มีแค่ 10% แต่ปัญญาสร้างโน่นสร้างนี่คิดโน่นทำนี่ของมนุษย์มีมาก พญาราชสีห์มีสติ 90% แต่การคิดปรุงแต่งทางโน้นทางนี้มันไม่มีเพราะเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างนั้นเวลาที่ฝึกสติ ให้สติมากเหมือนพญาราชสีห์ สิ่งต่างๆที่เป็นการนึกตึกตรองทำโน่นทำนี่จึงทำด้วยสติจึงไม่ได้ผิดพลาดใดๆลองคิดดูนะลูก ฝากไว้ด้วยกับนักปฏิบัติ ฝากไว้ด้วยกับผู้ที่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้น ถ้าขาดสติไม่ได้นะลูกนะแต่ถ้ามีสติแล้วเต็มที่เต็มฐานเมื่อไหร่ก็จะสามารถเดินทางเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้อย่างรวดเร็วในปัจจุบันไม่สงสัยขอโมทนาลูกสาธุ
สาธุ